พรหมาจะโลกา ทิปติสัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติทาสันตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬารโปรดสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชสู่ธรรมาสอันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุ ขเกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้เสียงกล่าว ขอโอกาสคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ ทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญชวนพวกเราทั้งหลาย ได้เอามือวางไว้ที่ตัก นะนั่งขัดสมาธิเอาสติไว้ที่หู น้อมจิตน้อมใจไปตามเสียงที่ กระผมอาตมาภาพจะได้แสดงธรรมในโอกาสต่อไปนี้ ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญ อยู่ในอาการอันสงบ เพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งบุญ บุญมากบุญน้อยอยู่ที่ใจของเราไม่ได้อยู่ที่อื่น คนไหนตั้งใจมากก็ได้บุญมากคนไหนตั้งใจน้อยก็ได้บุญน้อย เพราะว่าสภาวะของจิตสภาวะของบุญเกิดที่จิต เพราะฉะนั้นสำรวมจิตได้มากสำรวมจิตได้เยอะ ก็ได้บุญเยอะได้บุญมาก เพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปนี้จงทำจิตใจของเราให้เป็นดุจภาชนะรองรับ เอาธรรมะที่ หลวงพ่อจะได้แสดงในโอกาสต่อไปนี้ ในวันนี้พวกเราทั้งหลายทั้งที่เป็นคณะสงฆ์ พ่อค้าประชาชนญาติโยมสาธุชนทุกท่านเราชาวพุทธทุกคน ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลโดยที่ท่านอาจารย์ นรสิงห์ทิตยาโนเจ้าวาดวัดจอมมณี พร้อมด้วยผู้นำชาวบ้านหมู่บ้านพี่น้องทุกท่านทุกคน น้อมจิตน้อมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างอุโบสถ ขึ้นมาเพื่อเป็นถาวรวัตถุ ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อสร้างบาสกอุโบสถขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ แต่ข้างล่างพอใช้สอยได้บ้าง ท่านก็เลยปรารภ ที่จะสร้างพระประธาน ไว้ในอุโบสถ เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนเราชาวพุทธทั้งหลาย ได้กราบได้ไหว้เคารพสักการะบูชา เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจเป็นรูปธรรม แม้ว่าเราจะมีธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพ่อเป็นนามธรรมแล้วก็ตาม แต่ เราก็ต้องมีวัตถุที่เป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างเป็นสัญลักษณ์ เหมือนกับพ่อแม่ของเรา ถึงท่านตายจากเราไปแล้ว แม้เราจะมีความรู้สึกว่า ความรักความห่วงใยยังอยู่กับเราก็ตาม แต่เราก็เอารูปภาพของท่านเอาอัฐิของท่านกระดูกของท่านมาไว้กราบไว้ไหว้ฉันใดก็เหมือนกัน องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แม้ท่านจะปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่คำสอนของพระองค์ยังอยู่ในจิตในใจของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นเพื่อให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา เราจึงได้สร้างอุโบสถเป็นถาวรวัตถุสำหรับบำเพ็ญกุศล ในทางพุทธศาสนาและเพื่อเป็นที่บวชลูกบวชหลานกุลบุตรผู้มีศรัทธา แล้วก็สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาเพื่อกราบไหว้เคารพสักการะบูชา ถ้าเราจะย้อนไป ในวันนี้เราทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปแล้วก็หล่อรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่กลางวัน ญาติโยมทุกท่านทุกคนทั่วสารทิศญาติมิตรทั้งหลาย ได้มาร่วมจิตร่วมใจเป็นเจ้าภาพร่วมจิตร่วมใจกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้เกิดสิริเกิดมงคลถ้าจะย้อนไปเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ไม่เหมือนวันนี้วันนี้เราเททองหล่อมีญาติมีโยมพี่น้องครูบาอาจารย์มาร่วมกันเยอะแยะ แต่เมื่อ สองพัน กว่าปีนั้นพระพุทธองค์เจ้าชายสิทธัตถะออกบวช แสวงหาโมกขธรรม ไม่มีพี่น้องไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นเพื่อน พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยตัวเอง มาหกปี แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ในวันที่จะบรรลุธรรมในตอนเช้าเป็นวันวิสาขบูชาวันเพ็ญเดือนหก หลังจากพระองค์รับข้าวมธุปายาส จากนาง สุชาดาแล้ว ก็ฉันฉันเสร็จแล้วก็ลอยถาด ในแม่น้ำ พร้อมอธิษฐานว่า ถ้าเราจะสามารถตรัสรู้ได้ ให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำไปอย่างต่ำอย่างน้อย เจ็ดก้าว หลังจากนั้นท่านก็ลอยถาดทองคำในแม่น้ำ ถาดได้ทวนกระแสขึ้นไปแล้วก็ค่อยจมดิ่งลงสู่แม่น้ำ เป็นเหตุให้ท่านมั่นใจว่าวันนี้ บุญบารมีของเราเพียบพร้อมแล้วจะได้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นในตอนเย็นท่านจึงรับหญ้าจากโสธิยพราหมณ์ เมื่อรับหญ้าจากโสธิยพราหมณ์เรียบร้อยแล้วก็ไปวางลงที่ของต้นศรีมหาโพธิ์ พร้อมอธิษฐานว่าข้าพเจ้า จะนั่งขัดบัลลังก์ณที่นี้ ถึงแม้ว่าเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตาม กายนี้จะตายดับสูญไปก็ตาม แต่เวลาใดยามใดที่ยังไม่สามารถ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จะไม่ลุกจากที่แม้จะตายตรงนี้ก็ยอม หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงนั่งขัดบัลลังก์บำเพ็ญเพียร เวลาปฐมยามผ่านไป นะเป็นเหตุได้บรรลุ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ลึกชาติหนหนหลังได้ สามารถรู้ว่าตัวเองเกิดเป็นอะไรเวียนว่ายตายเกิดมาข้ามภพข้ามชาติ มีอะไรบ้าง แล้วก็ต่อมาในเวลาเที่ยงคืนสามารถรู้ จุติการเกิดของสัตว์ทั้งหลายได้ว่าสัตว์สร้างกรรมแบบนี้จะต้องได้รับกรรมแบบนี้ไปเกิดเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือรู้กฎแห่งกรรมของคนเราของสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่าง จุติที่ใดเกิดอย่างไรด้วยอำนาจของกรรมทั้งหมด พระองค์ทรงรู้ตัวนี้ แต่เหลือตัวสุดท้ายที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็คือ อาสวัคยญาณยังไม่บรรลุ ในขณะที่บำเพ็ญเพียรครั้งสุดท้ายจะบรรลุเข้าอาสวัคยญาณนั้น พญามาร มากั้น นางกัณหานางราคะนางอรดีพญามารส่งลูกสาวถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราก็คือนางตัณหานางราคะนางรดี กิเลสของคนเรามันมีตัณหามันมีราคะมันมีกิเลสกั้นจิตกั้นใจอยู่ ห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงลูกห่วงหลานห่วงพ่อห่วงแม่ ตัณหาความรักตัณหาความอยากมันผูกพันจิตใจของเรามา หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ได้ พระองค์ทรงต่อสู้กับพญามารตัวนี้ จนสุดท้าย นะ นางเสนามารทั้งหลายยอมแพ้สุดท้ายพญามาร ทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ตัวพญามารตัวสุดท้ายคืออะไรตัวตัวกูของกูมานะทิฏฐิที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ย ตัวยึดมั่นถือมั่น แต่ท่านทำเป็นรูปมาทำขึ้นมา ในตอนที่พระองค์นั่งอยู่ของต้นศรีมหาโพธิ์พญามารมาบอกว่า สมณโคดมตรงนี้เป็นที่ของข้าพเจ้าท่านจงลุกออกไปเสีย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าตรงนี้เป็นที่ของเรา เป็นที่ของเราเราจะไม่ลุกจากที่ พญามารจึงถามว่าท่านมีอะไรเป็นสักขีพยาน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าข้าพเจ้ามีพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้าเอาแผ่นดินเป็นสักขีพยานก่อนจะนั่งตรงนี้ข้าพเจ้าอธิษฐานว่า จะนั่งตรงนี้จนกว่าจะได้บรรลุ เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตาม ถ้ายังไม่บรรลุธรรมจะไม่ลุกจากที่ โดยอธิษฐานพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยาน พอพูดจบพระองค์ก็เอามือขวาที่วางทับมือซ้าย มาวางที่พระหัตถ์ขวานิ้วชี้ของท่านชี้ลงบนพื้นดินเราจะเห็นพระพุทธรูปปางนี้ เรียกว่าปางมารวิชัย โดยมือขวาจะวางทับอยู่ที่เข่าขวามือซ้ายจะวางอยู่ที่หน้าต่างหงายมือขึ้น ที่เราเห็นกันทั่วไป เรียกว่าปรางปราบมารหรือว่าปรางมารวิชัยหรือว่าปรางชนะมารหรือว่าปรางสะดุ้งมาร พญามารยอมพ่ายแพ้ พระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นเหตุให้พญามารทั้งหลายล่าถอยไป แต่ถ้าจะมาเปรียบเทียบในทางธรรมก็คือว่า นางแม่ธรณีไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึงความหนักแน่นของใจ ใจของผู้ประพฤติใจของผู้ปฏิบัตินี่ ยอม ยอมตาย จะเป็นอะไรก็เป็น จะตายนะตรงนี้ก็ตาย ถ้าไม่บรรลุธรรมไม่ ได้รู้สมาธิสมาบัติจะไม่ลุกจากที่และนี่คือคือความมั่นจิตมั่นใจ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นพระองค์ไม่มีใครมีแต่ความมั่นใจเท่านั้น จึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้มาสอนพวกเราทั้งหลายจนถึงปัจจุบัน จนพระองค์ปรินิพพานไปแล้วก็ตามคำสอนยังอยู่กับเรา ความรู้ยังอยู่กับเราใครประพฤติใครปฏิบัติคนนั้นสามารถสัมผัสพระพุทธเจ้าได้ ใครเจริญสมาธิภาวนาคนนั้นสามารถสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ พวกเราทั้งหลายจึงได้มารอรูปเหมือนของพระองค์ นะเป็นรูปของพระพุทธเจ้า แม้ว่าเรามาครั้งก่อนนั้นพระพุทธองค์ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครอยู่ด้วย แต่พระองค์ก็สามารถตรัสรู้ไปได้ แต่เรามาวันนี้เราเพียบพร้อมมีพี่มีน้องทุกคนมาร่วมกันเททองหล่อ เมื่อหล่อแล้วเราทั้งหลายเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลก็เลยจะทำพิธีพุทธาภิเษก คำว่าพุทธาภิเษกนี้ไม่ใช่เสกวัตถุ ไม่ใช่เสกพระพุทธรูป แต่เป็นการเสกตัวเรา เอาศีลเอาธรรม เอาสมาธิของพวกเราทั้งหลายมาร่วมกัน หลวงพ่อจึงบอกว่าให้เราทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจคืนนี้ เรามาปลุกเสกตัวเอง ด้วยการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ฮัลโหล เทียนยังนะครับเทียนยังไม่ให้จุด
เราทั้งหลายมาร่วมกัน
เทียนยังไม่ให้จุดจนกว่าจะจุดเทียนชัยเสร็จ
จุด ใจ จุดเทียนที่ใจของเรา จุดแสงสว่างที่ใจของเรา จุดธรรมที่ใจของเรา ให้มันสว่างไสวขึ้น ตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดี เจริญสมาธิภาวนา เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรมากมาย วันนี้เรามาปลุกเสก ให้ตัวเอง มาเจริญสมาธิภาวนามาตั้งใจทำ
อ่าเอาตามสบาย
บุญของเรามันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ตั้งจิตตั้งใจ ส่วนตัวอื่นเป็นองค์ประกอบ แม้แต่ตัวทานก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเวลาใดยังมีกิเลส ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ แม้แต่ทานตลอดชีวิต บริจาคตลอดชีวิต ยังมีโอกาสไปตกนรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอยู่ มันไม่ได้ช่วยอะไรเราได้ มาก ถ้าหากเรายังไม่บำเพ็ญศีล ยังไม่เพียรเพ็ญภาวนา เพราะฉะนั้นคนไหนอยากได้บุญมากตั้งใจดีๆ คืนนี้ เวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสวดพุทธาภิเษก ให้เราเสกตัวเองด้วยการขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงๆ เอาสติคือความรู้สึกกำหนดที่หน้าท้องเรา ท้องพองขึ้นกำหนดพองหนอ ท้องยุบลงกำหนดยุบหนอ หรือท้องพองขึ้นกำหนดพุท ท้องยุบลงกำหนดโธ พยายามดูลมหายใจของตัวเองให้เข้าใจ เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะลมหายใจ ถ้าไม่มีลมหายใจเขาก็เรียกว่าคนตาย หายใจเข้าก็ดี หายใจออกก็ดี ท้องพองขึ้นก็ดี ท้องยุบลงก็ดี ให้ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ หรือว่าพองหนอยุบหนอ เอาสติจี้ลงที่อาการพองอาการยุบ ดูลมปราณให้มันเข้าใจ ดูให้มันเห็นตัวลม ดูลมให้มันชัดเข้า ชัดเข้า ชัดเข้า ถ้าลมชัดเจนเข้า ชัดเจนเข้า เราจะรู้ว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไร สติของเราจี้ลงพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอ หรือว่าพุทโธ พุทโธ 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 ถ้าสติของเราอยู่กับพุทอยู่กับโธ อยู่กับพอง อยู่กับยุบ ต้นพองกลางพองสุดพอง ต้นยุบกลางยุบสุดยุบ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก มันจะค่อยแผ่วเบาลง เบาลง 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 ในขณะที่ใจเบาลง เบาลง อาการลมนั้นมันจะชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น อาการพองของเรามันจะกว้างขึ้น กว้างขึ้น ลมที่มันชัดเจนขึ้นเหมือนกับเราเป่าลมเข้าในลูกโป่ง ลูกโป่งที่เรายังไม่เป่าลมเข้าไปมันจะแฟบอยู่ แต่พอเราอัดลมเข้าไป ลูกโป่งมันจะกว้างขึ้น กว้างขึ้น ทำให้ข้างในของลูกโป่งว่าง ใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าเรากำหนดดูลมหายใจชัดเจนขึ้น อาการท้องพองท้องยุบมันจะกว้างขึ้น กว้างขึ้น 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 ลมหายใจชัดขึ้น เปลวขาวๆ ทวนลมขาวๆเข้าออกมันจะชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น พอลมชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น อาการพองอาการยุบจะกว้างขึ้น กว้างขึ้น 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 ในเมื่ออาการพองอาการยุบกว้างขึ้น กว้างขึ้น โครงกระดูกของเราที่ที่เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นหนังเส้นเอ็นรัดลึงอยู่นี่ มันก็ขยายออกไป ขยายออกไป อาการของลมชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น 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 ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ความรู้สึกของเราว่าไม่มีตัวไม่มีตนมันก็จะเกิดขึ้น เมื่อลมชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น อาการรู้ทางกายจะหมดไป เนื้อหนังมังสาจะไม่มี ตอนนั้นจิตของเราจะมีเพียงความรู้สึกเบาๆ เบาๆ ว่าเอ๊ะ มันเหมือนมีความรู้สึกก็เหมือนไม่มี เหมือนกับโลกทั้งโลกนี้เป็นความว่างเป็นอนัตตาเป็นเพียงอาการ ตัวไม่มีแขนไม่มีขาไม่มี ความรู้สึกอะไรต่างๆมันไม่มี เมื่อมันไม่มีตัวนี้มันจะเข้าใจ ว่ารูปไม่มีแขนไม่มีขาไม่มี เราจะเข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราจะไม่ประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นเอาอะไรไปไม่ได้ ร่างกายนี้เลี้ยงมาตลอดชีวิต ตั้งแต่คลอดมาจากท้องพ่อท้องแม่ แม่ก็เอานมป้อน เอาข้าวป้อน เอาสิ่งเอาของป้อน จนเจริญเติบโตขึ้นมา เป็นท้าวเป็นนางจากเด็กหญิงเด็กชาย กลายมาเป็นนางสาว กลายมาเป็นนายโน่นนายนี่ จากนางสาวกลายมาเป็นแม่ จากแม่กลายมาเป็นย่า จากย่ากลายมาเป็นยาย สุดท้ายเราก็ต้องไปนอนในกะโหลง เนื้อหนังมังสาที่เลี้ยงมาอย่างดี กินก็ไม่ได้ กระดูกก็ขายไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานเอาไปเผาไฟทิ้งทั้งหมด แล้วเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง ถ้าเรามัวประมาทแต่เลี้ยงกาย ก็ปล่อยให้กายตายไปทิ้ง แล้วประโยชน์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราเราได้อะไรบ้าง คิดดูสิ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด แล้วเราไม่ได้อะไรไปเลยหรือ เราจะเกิดมาแล้วก็ตายเปล่าเท่านั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านจึงบอกว่า อย่าเกิดมาเสียศาสตร์เกิด อย่าเกิดมาเสียชาติเกิด เกิดมาแล้วเกิดมาเป็นคน ให้มันคุ้มค่ากับความเป็นคน หลวงพ่อทำอย่างไรถึงจะคุ้มค่ากับความเป็นคน กายของเรานี้แหละ เราเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เรามีนา ถ้าเราไม่ทำนาเราจะได้ข้าวไหม เรามีสวน ถ้าเราไม่ทำไร่ เราจะได้ผลไม้กินไหม เรามีกาย แต่เราไม่ใช้กายให้เกิดประโยชน์ เราจะได้ประโยชน์จากกายไหม เพราะฉะนั้นในคืนนี้ให้เราทั้งหลายใช้กายนี้ให้มันเกิดประโยชน์ เราจะไปบอกว่าเราไม่มีเงิน เราจะได้บุญไหม เงินบางทีมันก็ไม่เป็นบุญก็มีนะ บางทีมีเงินทำให้นอกใจเลยก็มี เห็นไหมบางทีผัวเมียอยู่ด้วยกันดีๆดีๆ แต่พอมีเงินมีงานมีหน้าที่เท่านั้นแหละ มีเมียมี ผัวน้อยเมียน้อยมีกิ๊กมีกั๊กเข้ามารบกวนทันที ถ้าจนๆแล้วไม่มีใครมาเลยเห็นไหม บางทีมีเงินมันก็เป็นดาบสองคมนะ แต่ถ้ามีบุญมีใจดีแหละ แม้จะมีเงิน แม้จะจน แม้จะรวย สบายสบาย ผัวก็ไม่นอกใจ เมียก็ไม่นอกใจ ความสุขก็เกิดขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นให้เราเอาบุญมันเกิดที่ใจ บำเพ็ญดีๆ สร้างดีๆ ทำคุณงามความดี ชีวิตนี้ไม่นานเราก็ตาย กายนี้เขาก็จะเผาทิ้งแล้ว บ้านเรือนหามาตลอดชีวิตสร้างหลังใหญ่ๆ ก็ไม่ได้ไป รถคันโกโก้ก็ไม่ได้อะไรไป แล้วประโยชน์อะไรกับสิ่งเหล่านั้นเป็นของอาศัยชั่วคราว ดังนั้นให้เราตั้งใจสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีคืนนี้ เราได้มีโอกาสมาสร้างร่วมกันให้ญาติให้โยมทั้งหลายตั้งใจเด้อ ข้าพเจ้าจะตั้งจิตตั้งใจเจริญสมาธิภาวนาตั้งใจสวดตั้งใจ ท่องบนสาธยายตั้งใจนั่งภาวนาเท่าที่กำลังวังชาของข้าพเจ้ามี บุญตัวนี้มันอาจจะเป็นสะพานแก้วสะพานทองนำเราให้ข้ามภพสงสารก็ได้ ดังนั้นหลวงพ่อขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนให้ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจทำทำให้ดีๆ ให้มันคุ้มกับที่เราเกิดมาเป็นคน อย่าเสียชาติเกิดอย่าเสียเวลา อย่ามัวแต่เล่นสนุกสนาน พระองค์ท่านบอกว่าอย่าประมาทในชีวิต วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ กายมันค่อยแก่ไป ร่างกายนี้มันค่อยเสื่อมโทรมไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อะไรจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ใจของเรานี่แน่นอนฟ้า ถ้าเราปฏิบัติใจได้ดีภาวนาได้ดีแม้จะมีอะไรมารบกวนใจก็ไม่หวั่นไหว ใจของผู้ปฏิบัติใจของผู้ฝึกเป็นเหมือนศิลาแท่งทึบ แม้ว่าลมแดดจะมาแผดเผาก็ไม่สะทกสะท้าน ใจของบุคคลผู้ปฏิบัติที่ผ่านการฝึกหัดมาแล้ว แม้อารมณ์ใดจะมารบกวนก็ตาม เขาไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์อยู่ที่ไหนก็สบายสบายเด้อ เพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อจึงขอเป็นกำลังใจแก่พวกเราทุกคนขอให้เราทั้งหลายทุกท่านทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดี ในโอกาสนี้ขอ อำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวล จงดลบันดาลให้ญาติโยมพี่น้องเราทุกคนมีความสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปแล้วได้ชอบประกอบแล้วได้ทำ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันจงทุกรูปทุกนามเทอญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ